โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับนะก็อยู่ผมเอง Sharky นะฮะ และในคลิปนี้เนี่ย ก็จะมาสอนทำหมัดใหม่นะครับ นี่เป็นหมัดอันนี้นะ หมัดของพลโทการ์ปนะครับท่านผู้ชมครับ ก่อนอื่นเลยฝากคนดูกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ กดติดตามให้ด้วยนะ และตอนนี้เนี่ยร้านผมก็มีบริการขายไอเทมในเกม King Legacy นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกดาบของแต่งวัตถุดิบผลปีศาจรับทำ วี สอง เร็วๆนี้อาจจะมีรับทำ วี สาม รับทำหมัดใหม่นะใครสนใจก็ทักหาแอดมินเพจได้เลยนะครับ โอเคครับ อันดับแรกให้เราไปที่เกาะ dungeon นะครับ นี่ เกาะ dungeon พอมาแล้วเนี่ย ให้เราไปที่หลังเกาะนะ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ เอ็น พี ซี ที่เราต้องไปคุยด้วย ไม่ต้องเตรียมอะไรมานะฮะ มาคุยตัวเปล่าก็ได้ พอคุยแล้วเนี่ย มันจะให้เราไปจัดการ Abyssal Tyrant สามตัว นั่นก็คือไอ้บอสที่มันแบบคาบดาบนั่นแหละ เราสามารถมาดูได้นะครับว่าเซิร์ฟนั้นบอสอะไรเกิดนะอ่ะสมมติว่าเป็นอ่ะเซิร์ฟนี้เป็นบอสปูเกิดนะครับ อีก สี่สิบเก้า นาทีเกิด เราอยากเปลี่ยนเป็น Abyssal Tyrant ก็สามารถทำได้นะครับ ใช้ผล Epic ในการเปลี่ยนนะปึ๊บ นี่อ่ะรอบนี้ผมสุ่มได้ Abyssal Tyrant เลยนะครับ อีก สี่สิบห้า นาทีเกิด ถ้าเราอยากลดเวลามันเนี่ย อยากให้มันเกิดเร็วขึ้น แล้วก็ยัดผลไปนะ นี่ มันก็จะลดเวลาลงมา ลดได้สูงสุดแค่ถึง สามสิบ นาทีนะ ถ้าเป็นตัวอักษรสีแดงตอนนั้นไม่สามารถลดเวลาได้แล้วนะครับ ประมาณนี้ พอคนดูจัดการ Abyssal Tyrant ครบ สาม ตัวแล้วเนี่ย ก็ให้กลับไปคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวเดิมนะครับ พอกลับมาคุย มันจะให้เราไป อ่า ไปหาออฟ ออฟสีส้มๆอ่ะ เดี๋ยวผมขึ้นรูปไว้ให้ ไม่รู้ว่าจะมีรูปหรือเปล่านะ ออฟสีส้มๆมันจะ drop ในดันนะครับ ใน dungeon dungeon โลกสามนี่แหละ มันจะ drop กับบอสที่เป็นผลมืดกับผลแมกมาเท่านั้นนะ ถ้าเป็นบอสตัวอื่นเนี่ยมันจะไม่ drop นะครับ บอสในชั้นที่ห้าผลมืดกับผลแมกมาเท่านั้นนะครับ โอกาส drop ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้านอกเหนือจากสองบอสนี้มันจะไม่ drop ให้นะครับ ตีให้ได้ห้าลูกนะ พอเราได้ครบห้าลูกแล้วเนี่ย ลงดันจนครบห้าลูกแล้วเนี่ย ก็กลับมาคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวเดิม นี่ พอคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวเดิมใช่ไหมมันก็จะให้เราไปจัดการ อ่าจัดการบอสนะครับ เราส่งลูกแก้วมันปุ๊บมันจะมีบอสเกิดอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยตรงที่ผมยืนเนี่ย บอสไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะครับสามารถตีคนเดียวได้ พอตีเสร็จแล้วกลับมาคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวเดิมนะ มันจะให้เราใช้เงินอยู่ที่ สี่สิบเก้า ล้านนะครับในการซื้อหมัด แค่นี้เลยนะครับสำหรับ การทำหมัดกราฟนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมไปรีวิวให้ดู ตอนนี้ผมก็อัพค่าพลังหมัดตันเลยนะ กับตัวนี้แล้วกัน ยู แซด ครับ นี่ หมื่นสี่ สกิล X หมื่นสามครับสามารถลากศัตรูได้ด้วย ยู ซี อ๋อ skill C ต่อยรัวๆปาระเบิดเงี้ยเหรอเหมือนเป็นการปาระเบิด อ๋อปาระเบิด ต่อไป skill V ครับ นี่ มีแอนิเมชันด้วย damage เท่าไหร่อ่ะ โอ้โห เหี้ยโคตรเท่ เท่มาก damage หมื่นห้า นึกว่าจะแรง ต่อไป skill E ครับ โอ้ เจ็ด skill V มันพุ่งไปจับได้ด้วยนะ พุ่งไปจับปุ๊บแล้วก็แอนิเมชัน โอ้โหหมัดกาแล็กซี่ครับ อือหือ เหมือนจะแรงแต่ก็ไม่ได้แรงมาก โอเคครับสำหรับหมัดกราฟก็มีประมาณนี้นะครับนะถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับกดติดตามให้ด้วยนะขอบคุณครับ บ๊ายบายฮะแล้วเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ